สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับ พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ วันนี้ อี พี ที่นี่ครับ สามร้อยสามสิบสาม นะครับ วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามโทรมาปิดได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม นี่มาดูพระองค์แรกครับ พระรายการแรกหรือพระองค์แรกของเราครับวันนี้ฮะ ดูนะครับ วันนี้ได้มาไม่เยอะนะครับ <coughs> นี่ครับ นี่คือพระองค์แรกนะครับ นี่ฮะ พระองค์แรกเป็นพระน่าจะเป็นหลวงพ่อเงิน นี่ฮะ หลวงพ่อเงินเขาเรียกพิมพ์อะไรพิมพ์ พิมพ์นิยมเปล่าครับ นี่ครับ ดูเห็นไหม นี่ฮะ องค์แรกนะครับ พิมพ์นิยม ดูนะครับ พี่ๆท่านใดเคยเห็นพิมพ์นี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์แบบ แม่ แล้วก็ใต้ฐานนะครับ นี่ฮะ นะครับ ช่อชนวนครับ แล้วมีเนี่ยเม็ดเดือดโผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ฮะ เม็ดเดือดในการ เทโลหะไปแล้วผุดเดือดนะครับ ดูนะครับ แข้ง แล้วก็ดูฐานนะครับ ดูพิมพ์ ดูริ้วจีวรครับ เนื้อธรรมชาติครับ เหลืองอมเขียว ซอกลึกๆนะฮะ นี่ครับ รายการแรกรายการที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ เป็นหลวงพ่อเงิน เขาเรียกว่า อ่า พิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ พิมพ์นิยม นี่ฮะ นี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เอา อันนี้ขออนุญาตเปิดที่ เอาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ขออนุญาตเปิดห้าร้อยห้าสิบครับ เพราะว่าพระดูนะฮะ หูกลางๆนี่ครับ ร่องแม่ดูเนื้อดูผิว ซอกลึกๆแล้วนะครับ นี่ฮะห้าร้อยห้าสิบครับ รายการที่หนึ่งครับ โอ้สวยงามครับ ต่อไปรายการที่สองครับ รายการที่สองนี่เป็น นี่ฮะเขาเรียกอะไรอะ พระ พระประธานเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความเก่าของเขาเนี่ยนี่นะครับ นี่ฮะหลวงพ่อเนียม เห็นไหมครับ พระเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียม สวยเดิมๆครับ นี่ฮะ เก่าจริง ใต้ฐานก็มีรูนะครับ นี่ครับ นี่เอาสามร้อยห้าสิบครับ ตะกั่วหลวงพ่อเนียมนะครับ นี่ฮะ ตะกั่วเก่าๆครับ นี่ผิวเก่ามาก สามร้อยห้าสิบครับ รายการที่ ต่อไปรายการที่สามครับ พระกิ่ง อันนี้เป็นพระกิ่ง นี่ฮะพระกิ่ง กิ่งเก่าครับ กิ่งไม่ทราบที่จริงๆนี่ฮะกิ่ง เป็นเนื้ออู้โคตรเก่าเสียเนื้อเสียนะครับดูนะฮะ มาดูนะครับนี่ฮะต่อโค้ดมี number ด้วยครับหนึ่งสองหนึ่งห้านะครับนี่ฮะ number เขา นี่ฮะพระกิ่งกิ่งเก่าจริงไม่รู้กิ่งพระเกจิท่านใดนะครับ อันนี้เอา เอาห้าร้อยบาทนะครับ กิ่งองค์นี้นะฮะน่าค้นหาครับเป็นกิ่งนวะนะครับ นี่ครับนวะ น่าค้นหาจริงห้าร้อยบาทรายการที่สามครับ ต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่ นี่ครับรายการที่สี่นี่เป็น อันนี้เป็น นี่ฮะ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายใหญ่นะครับ นี่ครับสี่ชายใหญ่ ดูนะครับ ดูใบหน้านี่ฮะร่องลึกๆนี่ครับเราดู เห็นไหมครับ เนื้อหานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ตะเข็บ แล้วใต้ฐานนะครับ ก็จะนี่ฮะร่องรอยแบบ มีจุดเดือดด้วยครับ จุดเดือดเดือดเนี่ย นี่ฮะมาอย่างนี้เลยนะครับ ดูนะแข้งนะครับเห็นไหม ค่อนข้างเนื้อหาแบบเก่าๆดีครับ เอาเป็นว่าพี่ๆใดดูแล้วชอบนะครับนี่ครับ เม็ดขี้ตานะครับ ลึกมากจมูก ดูตะเข็บ นะตะเข็บ เฮานี้อ้วนตึ๊บเลยนะครับ โอ้โหเราดู นี่ฮะ นี่เอา เอาเอาห้าร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะฮะสวยเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับรายการที่สี่เลยครับ ต่อไปรายการที่ห้าครับ การที่ห้าพระสมเด็จนี่ฮะพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่ดูเนื้อดูผิวนะครับ นี่ฮะดู องค์พระแม่ผิวสวยงามครับ นี่ฮะด้านหลังด้านหลังเขานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ฮะ โอ้สวยงามจริงครับสมเด็จตรงนี้ฮะ เนี่ย นี่นะครับ องค์นี้นะฮะดูนะครับ สวยงามเดิมๆครับ ผิวน่ารักดีครับพระองค์นี้นี่ฮะ สมเด็จดูด้านข้างก็รู้แล้วนะครับนี่ครับ พิมพ์ใหญ่ครับ เอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่ห้านะครับผม ต่อไปรายการที่หกครับ รายการหกนี้เป็นชินราชปีสองพันห้าร้อยครับนี่ครับ ปีสองพันห้าร้อยครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะดูเลยนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นชินราชปีสองพันห้าร้อยครับ พิธีดีพิธีใหญ่นะครับปลูกเสก นี่ฮะ นี่ครับ เป็นรูปหล่อโบราณท่านนะครับ เราดูนะฮะจะอุดกิ่งและตอบโค้ดด้วยนะฮะปีสองพันห้าร้อยนี่ฮะ โค้ดชัดๆแน่นๆเนี่ยพระแท้ๆพิธีใหญ่ๆนี่นะน่าสะสมครับน่าเก็บนี่ฮะเห็นไหม เป็นหล่อโบราณครับ พุทธศิลป์คือหล่อโบราณ นี่ครับเห็นไหม หล่อโบราณแบบโอ้น่ารักจริง นี่นะครับ ดูด้านข้างนะครับร่องรอยการตกแต่ง ธรรมชาติครับปีสองพันห้าร้อยนี้เอา เอาสี่ร้อยครับผมขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยโค้ดชัดๆแน่นๆครับนี่ฮะ พิธีใหญ่ครับปีสองพันห้าร้อยนะครับทินราช นี่ฮะเนื้อเขานี่แบบอมเขียวเลยนะฮะนี่ครับเห็นไหม เนื้อแบบแต่งๆเนี่ยเอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่หกนะครับ นี่นะฮะรายการที่หกสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระสมเด็จอันนี้ไม่ทราบพระเกจินะครับแต่ดูเนื้อเขานะครับ โอ้เนื้อสวยมากพระองค์นี้นะฮะ เนื้อสวยมากเราดูเนื้อนะครับ ขออนุญาตแกะให้ดูเลยนะครับ ได้แบบ รู้กันไปเลยครับว่าเป็นพระสมเด็จ จากไหนครับผม สมเด็จ โอ้แน่นปลักเลยฮะ นี่ครับเป็นพระสมเด็จนะครับแล้วเนื้อหาเขาดีมากเลยเนื้อออกโทนเทาครับ นี่ฮะเนื้อออกโทนเทามวลสาร จิตจ้านะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ เนื้อเขาดีมากข้างเนี้ย ก็ดูด้านหน้านะครับ มวลสารดีค่าแป้งเลยครับนี่เอาสามร้อยครับผมองค์นี้นะฮะ ทราบที่จัดไปครับสามร้อยบาทรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปดครับ รายการที่แปด นี่ฮะอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ ดูนะครับ นี่ฮะเม็ดมวลสารเขาดูนะครับเห็นไหม นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ เนื้อเขาจะแบบ นี่ฮะ มีมวลสารเป็นเม็ดเป็นก้อนแล้ว นี่ครับ ดูด้านข้างนะครับ นี่ฮะ นี่เอา เอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันครับรายการที่ ที่แปดนะครับต่อไปรายการที่เก้าครับ ที่เก้ามาครับนี่เป็น พระผงปากน้ำรุ่นสี่นะครับ นี่ฮะรุ่นสี่ผมจะให้ดูนะครับเห็นไหมพระดูง่ายครับกล่องเดิมๆเลยนะครับรุ่นสี่ นี่ฮะ ดูนะครับยันคมๆ ตัวตัดด้านข้างนะครับเห็นเป็นรอยคู่อย่างเงี้ยรุ่นสี่นะครับ นี่ฮะ สวยงามมากแล้วผิวเดิมๆด้วยนะครับ นี่ฮะพระผงปากน้ำรุ่นสี่นะครับ นี่ฮะสวยเดิมๆอยู่ในกล่องเลยครับมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับพระผงปากน้ำรุ่นสี่ขออนุญาตเปิดที่เอาสี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะ พิมพ์ อะไรไม่รู้นะครับแต่ได้มาแบบนี้นะครับผม ต่อไปรายการที่ สิบครับ สิบดูนะฮะ ดูเนื้อนะครับเห็นไหม สังวานบางๆนะครับแล้วเนื้อเขานี่แบบโอ้โหแล้วดูเนื้อนะครับพิมพ์ เห็นครับ เนื้ออาจจะแบบคลุกคลักเป็นเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ฮะ โอ้โหดู นี่ครับ เราดูใต้ฐานนะครับ เห็นไหมครับใต้ฐานพระเขาก็จะเป็นแบบนี้ฮะใต้ฐานเนี่ย นี่ฮะ ดูนะครับ เนี่ยโอ้โหดูเนื้อสังวานคางลึกๆครับนี่ใบหน้านะครับเห็นไหมหล่ออาจจะไม่สวยไม่เต็มครับแต่พระดูความเก่าเขา นี่ฮะ ดูนะครับนี่พิมพ์ขี้ตานะครับนี่ฮะ ถึงเป็นพระหล่อไม่ค่อยสวยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ฮะเนื้อตุ๊บตับเลยนะครับเนื้อนี่ปึกมากเลยครับดูครับใต้ฐานนะครับ นี่ฮะ อันนี้เอาเอาห้าร้อยครับผม ขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยรายการที่สิบนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดมาครับ สิบเอ็ดนี่เป็นนี่ฮะปกโพย้อยนะครับอันนี้ปกโพย้อยหลวงพ่อกวยครับ เหมือนคล้ายๆผ้าลงกุมาเลยนะครับ นี่ฮะสมเด็จปกโพย้อยหลวงพ่อกวยนะฮะพระเก่าเดิมๆเลยนะครับดู แม่ คาบกุคาบความเก่านะครับนี่ครับ เห็นไหมครับปกโพย้อยนะครับหลวงพ่อกวยสมเด็จ นี่ฮะองค์เดียวนะครับเที่ยวทั่วไทยนะฮะ องค์นี้นะ นี่ฮะโอ้โห สวยสุดเลยครับเก่าคลาสสิกสมบูรณ์ ไม่มีร่องรอยการกระเทาะออกไปนะครับนี่ฮะ สวยจริงสมเด็จปกโพย้อยนะครับเทียบพิมพ์ได้นะครับผมเทียบพิมพ์ได้ เก่าคลาสสิกอย่างนี้ ต้องจัดแล้วครับเอาสี่ร้อยห้าสิบครับผมนี่ฮะ ปกโพย้อยหลวงพ่อกวยหายาก ยากนะครับ <coughs> วันนี้ฮะพระตัวจริงเลย ได้มาเนี่ยดูนะฮะ โอ้โหดู คลาสสิกจริงๆปกโพย้อยครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ สิบสองมาครับนี่เป็นหลวงพ่อทาวัด พะเนียงแตกครับเป็นรูปหล่อรุ่นสองนะครับดูนะฮะ ดูพระดูเนื้อนะครับหล่อ ออกมาได้คลาสสิกจริงๆนี่คือหล่อโบราณของ หลวงพ่อทานะครับแล้วดูนะฮะ เห็นไหมครับ เนื้อจะแบบ แม่ คลาสสิกจริงๆนี่ฮะ เห็นไหมครับ เนื้อหา ค่อนข้างจะ เก่าครับ นี่ครับ หลวงพ่อทาเอาสี่ร้อยครับผมขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยครับสวยเดิม สวยงามงี้ครับสี่ร้อยบาทรายการที่สิบสอง ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามครับ นี่ครับ เป็นพระ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับนี่ฮะ ใคร แบบทราบพิมพ์รู้พิมพ์นะครับ แล้วดูนะฮะดูเม็ดเม็ดมวลสารนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเม็ด โอ้โหเราดู ดูนะฮะ แล้วดูความคลาสสิกแล้วดูเม็ดมวลสารครับ นี่ครับแล้วดูเนื้อโทนน้ำตาลนะครับ เห็นไหมเม็ดนะ หือพระต้องจัดแล้วครับอย่างเงี้ย นี่ฮะ โอ้โหดู นี่ครับองค์นี้ครับไม่ควรพลาดนะครับเม็ดมวลสารเยอะมากแล้วจัดจ้านมากครับเม็ดอะ ดูนะฮะพิมพ์อย่างเงี้ยนี่นะฮะ นี่ครับจำพิมพ์ให้แม่นเลยครับ นี่นะครับ โอ้โห สวยงามจริงพระสมเด็จองค์นี้นะครับดูนะฮะ นี่ครับด้านหลัง นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เอาหกร้อยบาทนะครับองค์นี้นะขอราคานิดนึงนะครับผม นี่ฮะเนื่องจากต้นทุนพระแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับเราดูนะฮะเห็นไหม เม็ดเข้มๆเม็ดดำเม็ด น้ำตาลนะครับแล้วเนื้อเข้มมาก เอาหกร้อยบาทครับอันนี้ใครไวใครได้เลยนะครับหกร้อยบาทครับองค์นี้นะฮะ เราดูนะครับพระ แม่พระอย่างเงี้ยต้องจัดแล้วนะครับดูนะฮะ เห็นไหมครับ อือหือสวยจริงหกร้อยครับรายการที่สิบสามต่อไปรายการที่สิบสี่ครับ สิบสี่พระสมเด็จอันนี้อีกพิมพ์นึงนะครับนี่ฮะเจ้าของเลี่ยมเก็บเลี่ยมใช้อย่างดีเลยนะครับ เจ้าของพระนะครับรักมาก เพราะว่านี่ฮะมีมวลสารตรงนี้เอง รักเพราะความเก่านี่ฮะ รักเพราะเก็บมานาน ดูนะครับ โอ้โห นี่ฮะ สมเด็จ ต้องจิตจ้าอย่างนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมนี่เม็ด นี่ครับ เม็ดกล้วยสุกเม็ดอะไรโอ้โห นี่ฮะ เยอะแยะหมดเลยครับพิมพ์นี้นะครับนี่ฮะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับสมเด็จนะฮะแล้วสวยเดิมๆด้วย ดูเนื้อดูพิมพ์ โอ้โหพระ เอาเอาห้าร้อยบาทครับองค์นี้นะฮะชอบจัดไปเลยนะครับนี่ฮะขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ห้าร้อยบาทรายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบห้าครับ สิบห้าฮะ สิบห้าเอา เอานี่ดีกว่ามั้งครับ สิบห้าเอานี่ครับ นี่เป็น นี่ฮะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาน่าจะห้าชายครับ ดูนะครับห้าชายแล้วเป็นพิมพ์ที่แบบว่าหล่อออกมาได้พุทธศิลป์ดีมากครับนี่ฮะ เขาเรียกว่าเป็นพุทธศิลป์แบบหล่อโบราณเลยนะครับ ดูเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหเราดูอย่างเงี้ยเข็บเห็นไหม เข็บบางๆเห็นแล้วดูก้นนะครับ นี่ครับ ก้นจะร่องรอยการแบบ เทโลหะลงไปแล้วก็มีการ นี่ครับ ตัดแต่งช่อชนวนธรรมชาติเขาครับ และแข้งคมๆนี่ฮะนี่ฮะ นี่ครับ โอ้สวยงามมากครับ นี่ฮะ โอ้โห เฮ้ยพระ นี่ฮะ ดูธรรมชาติของเขานะครับการหล่อด้วยฐานนะฮะเห็นไหม หนาข้างบางข้างเนี้ยมันเป็นเทแบบหล่อโบราณ จะไม่เสมอกันตลอดไปครับนี่ฮะ มันก็ต้องมีบ้างครับนี่ฮะเทแบบหล่อโบราณติดมั่งไม่ติดมั่ง นี่เอาห้าร้อยครับรายการที่สิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกนะครับอันนี้เป็น อันนี้พระกิ่งครับพระกิ่ง พระกิ่งตรงนี้ไม่ทราบที่นะครับเป็นพระกิ่งหลวงพ่ออะไรไม่ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับได้มาแบบนี้เลยครับ ได้มาแบบ บ้านๆเลยนะครับนี่ครับพระกิ่ง ดูพิมพ์นะครับจำพิมพ์ให้ได้ครับนี่ฮะไม่รู้เขาไปเคลือบอะไรไว้นะครับพระกิ่งเนี่ย พระกิ่งนะฮะ ข้างหลังก็จะตอกคำว่ากจนะครับ นี่ฮะ นี่ครับกจ นี่เอาสามร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับ พระกิ่งรายการที่หกไม่ทราบที่กจ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดมาครับ อันนี้ ขออนุญาตแกะออกซองครับนี่ครับ นี่ฮะ <coughs> พระปีรันครับพิมพ์นี้หายากมาก และเป็นพิมพ์นะครับที่ไม่ค่อยเจอนะครับนี่ฮะ เนื้อ ผงใบลานเข้มๆนี่ครับนี่ครับ เป็นอีกพิมพ์ที่ไม่ค่อยเจอครับเจอแต่ซุ้มครอบแก้วครับ ที่เป็นซุ้มครอบแก้วแล้วพิมพ์มนๆนะครับอันนี้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับนี่ฮะหายาก ไม่ค่อยเจอนะครับเป็นพระปีรันนะครับ ข้างยัน เป็น นี่ฮะซุ้มครอบแก้วเหมือนกันแต่เป็นพิมพ์พิมพ์ปางอุ้มบาทนะครับ นี่ครับ <coughs> แล้วดูด้านข้างคราบความเก่านะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับเนื้อโอ้โหเนื้อนี่เนี่ย นี่ฮะ อยู่ดูอยู่ ดูคราบความเก่าดูคราบแบบ คราบกุ คราบออกไซด์นะครับนี่ฮะเขาจะทับกัน นี่ครับแกะทีละพิมพ์โอ้พาดูง่ายจริงครับปีรันพิมพ์นี้นะ นี่ครับพิมพ์นี้หายากมากครับ เอาหกร้อยห้าสิบนะครับพระปีรันรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปด สิบแปดนะครับผม ขออนุญาต องค์นี้เลยฮะสิบแปด นี่ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตหกชั้นนะครับ อกตันนะฮะองค์นี้นะฮะดูนะฮะ ดูเนื้อนะครับดูพิมพ์นะครับนี่ครับอกตันนะครับ นี่ครับโอ้โหแล้วพระ นี่ฮะค่อนข้างที่จะสวยงามครับ นี่ฮะเม็ดมวลสารนะครับแล้วดู นี่ฮะร่องรอยการ โอ้โหดูเนื้อเนื้อนี่ก็แม่ด้านหลังนี่จบแล้วครับนี่ฮะเนื้อฮะ เห็นไหมครับเนื้อวัดเกตเลยครับ โอ้โหดูเนื้อเนื้อสวยจริงๆเนื้อต้องได้อย่างนี้นะครับนี่ฮะ ร่องรอยการขัดแต่งปัดด้วยตะไบนะฮะ นี่ฮะ เอาห้าร้อยห้าสิบครับผม วัดเกตหกชั้นอกตันนะครับ ต่อไปรายการที่ <coughs> สิบเก้าครับ สิบเก้านะครับ นี่ครับ สมเด็จบางขุนพรหมฐานคู่นะครับนี่ฮะ ฐานคู่คู่ยังไงครับเดี๋ยวผมจะให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ นี่ฮะ ดูตรงนี้เลยครับเห็นไหม เห็นไหมครับนี่เม็ดมวลเม็ด ความเก่านี่มวลสารนะครับนี่ครับแล้วดูองค์พระนะครับ นี่ฮะคราบความเก่าเนื้อเขานี่ นี่ฮะขอบ นี่ฮะขอบปิ้นออกมาอย่างเงี้ยครับ โอ้โหแล้วเนื้อเนี่ยเนี่ย มาดูมาดูด้านหลังกัน เห็นไหมครับเนื้อด้านหลัง โอ้โหเนื้ออย่างนี้ครับต้องจัดแล้วนะครับเนี่ยเนื้อเนื้ออย่างเงี้ย สวยจริงครับเผ่าเนี่ย นี่ฮะ เห็นไหม โอ้โหเนื้อ นี่ครับเนื้อค่อยๆไล่ดูนะครับ นี่ครับ โอ้โหเนื้อแบบเน่าๆเนื้อแบบ จ้ำๆเงี้ยจ้ำๆดูด้านข้างนะครับ โอ้ด้านข้างก็จบสวยงามครับตรงนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ ฐานคู่นะครับฐานคู่นี่ฮะฐานคู่เจ็ดร้อยบาทครับ ดูด้านหลัง โอ้น่ารักมากเจ็ดร้อยบาทครับ รายการที่สิบเก้าต่อไปรายการที่ยี่สิบครับรายการสุดท้ายครับผม รายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ นี่ครับ ความเป็นนิยมของหลวงพ่อนะครับดูนะฮะเห็นไหม ดูใบหน้าครับแล้วดูนะครับ ริ้วจีวรครับลึกๆเนี้ยดูนี่ฮะ นี่ครับร่องรอยการถากตะไบแต่งออกไปนี่นี่หน้าแข้งคมๆนี่ครับ มาดูด้านข้างนะครับ โอ้โหพระ เก่าคลาสสิกแล้วสวยแล้วพิมพ์แบบสวยงามจริงดูใต้ฐานครับ เห็นไหม โอ้ใต้ฐานอย่างนี้ต้องจบแล้วครับเนี่ยล่อช่อชนวน นี่ครับแล้วก็การตัดแต่งตะไบนี่แบบล้มหมดแล้วครับนี่ฮะเลื่อนเก่าจริง นี่ครับ นี่นะครับ พิมพ์นิยมนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ดูถ้าจับขอบ นี่ฮะ เลี่ยมทองนะครับ หรือว่าเลี่ยมกรอบเงินนะครับ พระองค์นี้ดูสวยมาก เนี่ยโดดเด่นเลยนะครับ นี่ฮะ ดูครับ แม่ อย่างนี้ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ น่ารักมากครับ ดูใต้ฐานนะครับ นี่ฮะ สวยงามจริง ให้ดูอีกทีนะครับ โอ้โห ดูพิมพ์ก็จบแล้วครับ นี่ฮะ เนี่ยเอา เอาแปดร้อยบาทนะครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่แปดร้อยนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ <coughs> ชื่นชอบยังไงก็โทรมาคุยโทรมาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้โจแจนพระเครื่องนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับผม